หนูเห็นแต่ เห็นปากมันไหม เห็น
อืม
อันนี้กินไปหมดขาแล้ว
อืม
อันนี้กูเบิ่งของไทย ลายสวยๆลายแบรนด์เนมเลยเนี่ยกระเป๋า
เอามา
ไอ้นั่นมันอยู่ในกรงหนูเข้าไม่ได้
ออกมาทางนี้ ไปไหม ได้ออกไปทางนี้แล้ว
เออโอเคทางนั้นง่ายง่ายเลย
คีบเลยดีกว่าไหม
ไม่ต้องคีบพี่เดี๋ยวให้มันออกเข้ามันหัวเลยเข้าถุงเลย
เอาคีบมา
คีบเลยดีกว่า หัวไปไหนนะ
จับหาง เออดึงมา ช้าช้าช้าเออ
ดึงออกมา โอเคอย่างนั้นนะ โอเค
เดี๋ยวช้าช้าจะถ่ายท้องถ่ายท้อง เดี๋ยวถ่ายท้องก่อนถ่ายท้องเออเดี๋ยว
เอาปล่อยเลยก็ได้
เนี่ยยืด ประมาณกี่เมตร ดึงให้ยาวเลย
ดึงเลย
ดึงให้ยาว
เออ
2 เมตรครึ่งครับ
เกียรติเด้อเกียรติ
จับในคนยาก กำลังปวดเยี่ยวหนักๆกัน หายเลยก็บอก
งั้นพูดเลย
ตอนเช้าตื่นขึ้นมาจะมาให้อาหารไก่ พอดีได้ยินเสียงไก่ร้องก็เลย มองดูว่ามันร้องอะไรก็เลยเห็นงู
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรง
กำแพง
ข้างกำแพงครับ
ทำอะไรอยู่ตรงนั้นงูทำอะไร
กำลังรัดไก่อยู่ กำลังรัดไก่กำลังงับไก่กำลังจะกินอยู่
แล้วตกลงกินไหม
ก็กินครับ
กินเข้าไปเลย
กินเข้าไปเลย
ไปเจอไก่กี่ตัว
ตัวหนึ่งครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับผม
ไอ้ไก่ตัวนี้เป็นไก่ชนหรือไก่ปกติธรรมดา
ก็ไก่บ้านธรรมดาเรา
ไก่ว่ามันธรรมดาเนาะ
ครับ
กินเห็นกับตาเลยดิ
เห็นครับผม
แล้วเราทำไงตอนนั้น
ตอนนั้นเห็นก็ไม่กล้าทำอะไรแหละก็ยืนเรื่อยโทรแจ้งกู้ภัยมา
อ๋อให้มาช่วย
ให้มาช่วย ครับ
ไก่เรามีกี่ตัว
ไก่มีอยู่20 กว่าตัวครับ
เลี้ยงตรงนี้นะ
ครับ
เหรอ นี่เคยหามามั้ยหรือไม่เคยเพิ่งครั้งแรก
มันก็เคยหายเรื่อยๆ แต่มันเป็นไก่เล็กหาย
แต่เราก็ไม่รู้ว่า
ครับแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันกิน
คิดว่าเป็นงูไหมตอนนี้
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นงูคิดว่าเป็นตอนนี้ก็คิดแล้ว
แล้วตอนนี้คิดยัง คิดว่าเป็นงูแล้วคิดว่าเป็นงูใช่ไหม
<laughs> ครับ คิดว่าเป็นงูตอนแรกก็นึกว่าเป็นแมวเป็นหมามากิน